ย่าฮ่อ นี่ไง นี่เยี่ยมดีที่สุด อันนี้เราทำเอง แป๊บหนึ่งนะ อืม อืม ได้มาแล้ว ชอบดี มีอะไรอ่ะเพื่อน เออ ฉันขอพาแกไปเที่ยวหน่อย หืฉันน่ะคือร่างสองแล้วแกไม่ไปร่างเป็นร่างสองเหรอ ไม่อ่ะ ฉันเหนื่อย อันนี้ก็ร่างสองไม่ได้เหรอ เออเนาะลืมไป เอาไปร่างหนึ่งด้วยร่างหนึ่งเป็นแบบไม่ใช่ดอกไม้แบบนี้นะ ร่างหนึ่งเป็นแบบนี้ยู ฮ่าฮ่าฮ่า เอิมแต่ว่าร่างร่างหนึ่งของเราเป็น หัวใจเนาะร่างหนึ่งของเราเป็นหัวใจ โอเค โอเค ลุย ต่อสู้กันไหมโอเค อ่ะ เอาแกจะถอดทำไม ฉันอายเงี้ยวอ่ะโทษทีเพื่อนแล้วขอข้ามนี้ไปก่อน จบคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย อุ้ย กดกระดิ่งด้วย แล้วกดเยี่ยมเลยเลย เลยนะ เอาแค่นี้เด้อ เฮ้ย เฮ้ย